ที่นี่ มีเอาไว้สำหรับพวกที่ปากดี แต่ใจไม่ดี ตอนที่เป็นคนอยู่ ก็ปากเก่ง ทำทีทำท่า เหมือนว่าตัวเองดูดี แสดงความดีด้วยการอวดดี ไม่มีหิริ คือความละอายแก่ใจ และ ไม่มีโอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อบาป ดังนั้น ประชากรที่นี่ จะหนาแน่นเป็นพิเศษ ดังนั้น เมืองนี้ มีเอาไว้สำหรับผู้ที่ปากดี แต่ใจไม่ดี
แต่ว่าท่านครับ ตอนที่ผมยังมีชีวิตอยู่นั้น ผมไม่เคยปากดี ผมไม่เคยก้าวร้าวใคร ผมไม่เคยเอาเปรียบใครเลยนะครับท่าน ทำไมถึงพาผมผ่านมาเมืองนี้ล่ะครับ
เมืองนี้ เป็นเมืองที่อยู่ทุกที่ ผสมปนเปอยู่แม้แต่ในโลกมนุษย์ จะไปทางไหน ทิศใด เมืองนี้ก็อยู่ทุกทิศ ดังนั้น ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน เราจะผ่านอะไรไป ก็เพียงแค่ผ่านไปเฉยๆ เธอไม่ใช่ประชากรของเมืองนี้หรอก ถ้าหากเธอเป็นประชากรของเมืองนี้จริงๆ เธอไม่มีสิทธิ์เห็น เธอจะเป็นเหมือนที่พวกเขาเป็นกันอยู่ไง นั่นคือโอกาสดีของเธอ การที่เราจะส่งเธอกลับไป ในโลกมนุษย์ครั้งนี้ ให้เธอพึงระวังให้ดี ว่าบนโลกมนุษย์นั้น มีประชากร ที่อยู่ในเมืองนรก ปะปนอยู่จำนวนมาก จำเอาไว้นะ